ห้าสี่สามสอง action
นี่ถ้าพวกแกอยากได้ไอ้นี่คืนอ่ะก็เอาสิถ้าพวกแกไม่มีมันอ่ะพวกแกก็เล่นต่อไม่ได้
เฮ้ย คือตอนพวกเราเหอะเราขอโทษไปแล้วอ่ะจะเอาอะไรอีกอ่ะใช่ปะ
แค่ขอโทษเหรอ กับสิ่งที่พวกแกทำอ่ะมันจะพอหรือไง
แล้วจะให้พวกเราทำไงอ่ะ
เออต้องการอะไรจากพวกเราอีกวะหรือต้องการอ้อยเหรอวะ ไม่มีเว้ยเดี๋ยวใจใจเย็นใจเย็น
ไหน นี่หา
รอให้มันไม่มีรอให้พี่ฮาก่อนรอผมค่อยค่อยสอนก่อนนะ
ใจเย็น
พอมันบอกไม่มีเว้ยอ่ะแล้วมันจะพูด
ไม่มีมันมันจะฮาฮาฮา
จะบอกว่าไปตลาดเดี๋ยวพอไปตลาดเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยโวย
เออรอตอนหัวเราะค่อยสอนโอเค
เอาใหม่ สามสอง
เริ่มจากให้ทำไงวะเลยใช่ปะ
หนึ่งใช่ใช่
เออแล้วให้พวกเราทำไงอ่ะ
ต้องการอะไรพวกเราอีกวะหรือต้องการอ้อยวะ ไม่มีเว้ยโน่นโน่นตลาดตรงนู้น
ไหน หาว่าฉันเป็นช้างตกมันหรือไง
ใจเย็นนะใจเย็นนะพวกเราไม่ไอ้ช้างของมันวะ
มันขึ้น